สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับเข้าช่องสาวนวลชวนชื่นเนาะ มื้อนี้ก็สาวนวลก็สิมาเว้าเรื่องประสบการณ์ที่ผ่านมาเนาะ ที่อดีตพ่อแม่พี่น้อง เรื่องอดีตเนาะ อดีตของสาวนวลที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็บ่ได้ฮั่งได้มีดอกเนาะ แต่ทีแรกก็เคยนอนเฮือนมุงหลังหญ้าอยู่พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าความจำความได้เนาะ ประมาณอยู่ 5 ปี 6 ปีเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เคยอึดข้าวอึดน้ำเช่นกันพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก่อนที่สาวนวลสิได้มาเป็นสายบุญ แล้วก็สิเป็นซุปเปอร์ยูทูบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สาวนวลก็สิมาอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจว่า สิ่งที่เฮาเฮ็ดนี่ก็แม่นอยู่พ่อแม่พี่น้อง สิ่งหนึ่งก็อยากได้อยู่ แต่มันก็บ่ได้คือสมใจเราอยากได้เนาะ ตั้งใจไว้พ่อแม่พี่น้อง สมัยตะกี้เนาะ สาวนวลก็ พ่อแม่สาวนวลก็ทุกข์ยากคือกันพ่อแม่พี่น้อง ก็เคยขอข้าวขอน้ำคือกันเนาะ ตั้งแต่สาวนวลจำความได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮือนก็ฝาตองพ่อแม่พี่น้อง หลังคาก็หลังคาหญ้าเนาะ แต่คือว่าละแม่สาวนวลก็เพิ่นก็มีลูกอยู่ 12 คนพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงบ่กุ้มนี่แหละเนาะ ก็สมัยตะกี้ก็เว้าบ่ได้สักหืดสักยาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ รุ่นนั้นก็คือว่าพ่อแม่ก็ขาดเงินขาดคำ สักยาเข็มหนึ่งก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้อง หลังจากหั้นก็เฮ็ดให้มีลูกหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดให้มีลูกหลายแล้วก็เลี้ยงบ่กุ้มหั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง สาวนวลกับประสบการณ์นี่แหละ ได้สิเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าสาวนวลผ่านประสบการณ์แบบใดแน่เนาะ ก็หลังจากมีงานบุญเนาะพ่อแม่พี่น้อง บุญใหญ่บุญในบ้านนี่แหละเนาะ สาวนวลก็อยากไปหลิ้นบุญพ่อแม่พี่น้อง อยากไปหลิ้นบุญ แต่ว่าขอเงินนำพ่อนำแม่นี่ก็บางทีเพิ่นให้ 1,000 เนาะพ่อแม่พี่น้อง 1,000 กีบเนาะ ดีใจพ่อแม่พี่น้อง ดีใจ ก็คือว่า 1,000 กีบตะกี้เนาะ 1,000 กีบตะกี้มีคุณมีค่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง กับ 500 กีบเนาะ ก็คือว่าซื้อหยังก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ซื้อได้หลายอย่างเติบพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า 1,000 กีบมีได้อยู่ 10 อย่างเนาะ แม่บัดบ่มีเงินเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเที่ยวบุญเนาะ บ่มีเงิน แม่สาวนวลก็เลยเอาให้ 500 กีบพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลสิให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง 500 กีบเงินตะกี้เนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง 500 กีบใบนี้ล่ะเนาะ แม่สาวนวลเอาให้เนาะ ก็เป็นงานบุญ งานบุญบั้งไฟนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็ห้ำๆ เลยเนาะ น้อยๆ พ่อแม่พี่น้อง น้อยแบบนี้แล้วก็กำ บ่ซื้อบ่หยังพ่อแม่พี่น้อง ถ้าซื้อก็สิเบิดเด้ เงิน 500 นี่เนาะ กำไว้จนเปียกพู้นเลยพ่อแม่พี่น้อง เหื่อเฮาออกเนาะ กำเงินเปียก บัดนี้แหละเที่ยวเมื่อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เลาะเมื่อยแล้วบัดนี้ สาวนวลก็อยากกินน้ำเนาะ ซื้อน้ำโอเลี้ยงเลยพ่อแม่พี่น้อง ถุงน้อยๆ ถุงหิ้ว แบบเพิ่นใส่ปอฟางมัดเอาเฮ็ดหูเด้เนาะ ก็หิ้วเอาพ่อแม่พี่น้อง หลังจากหั้นแล้วก็สาวนวลก็หิ้วแพงไว้หั้นละ บ่อยากดูดอยากกินแหละเนาะ แพงหิ้วไว้พ่อแม่พี่น้อง หลังจากหั้นแหละบ่ฮู้ว่าไผเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาญาดเอานำมือสาวนวลก็วิ่งแล่นไปเลย บ่เห็นส้นเห็นหาง เห็นแต่หลังแวบๆๆ ไป ผู้เอื้อยก็ฮ้ายสาวนวลว่า โอ้ย สิกินก็บ่กิน ถือหิ้วไว้อยู่ซั่นแหละว่าซั่น สมน้ำหน้ามึงแล้วว่าซั่นนะ เอื้อยสาวนวลก็ว่าสมน้ำหน้าแล้ว สิกินก็บ่กิน จักแพงไว้เฮ็ดหยังว่าซั่น สาวนวลก็แพงไว้ ย้านมันเบิดพ่อแม่พี่น้อง ยอมกินเทื่อนิดเทื่อหน่อยเนาะ เถิงไปมามีคนมาญาดแล้วไปเลยพ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็ไปเฮียนอยู่ ป.1 ป.1 ก็ตั้งใจเฮียนพ่อแม่พี่น้อง มาอีก ป.2 สาวนวลก็อ่านออกเขียนได้เบิดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตั้งใจเฮียน สาวนวลมักอีหยังสิ่งใดก็คือมามุ่งมั่นใส่ตัวนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮียนมาบ่เหิงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นห้อง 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 ก็ยังบ่ได้เสียเงินปานใดเนาะ ก็มีแต่เสียแต่ค่าหัตถกรรมโรงเรียนเนาะ เทื่อ 5,000 10,000 2,000 กีบก็บ่แพงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮียนมาประมาณอยู่ ป.5 พ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮียนมาฮอด ป.5 หลังจากนั้นสาวนวลสิไปขึ้นเฮียน ม. พ่อแม่พี่น้อง ม.1 เนาะ ก็เอิ้น ม.1 เฮียน ม.1 ไปหา ม.7 เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮียนแต่ ม.1 ไปหา ม.7 เนาะ ก็คือว่าจบแล้วเฮาก็สิไปเฮียนครู เฮียนแพทย์ เฮียนหมอก็แล้วแต่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นกับบุคคลที่ว่าพ่อแม่ส่งยู้ หรือว่ามีเงินส่งไปเป็นเจ้าเป็นนาย เป็นแพทย์เป็นหมอเนาะ เฮียนมาฮอด ป.5 เนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็ไปถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปขึ้นชั้นขึ้น ม. เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนั้นรูปมาแหละ ครูน่ะเป็นเอิ้นชื่อเนาะ ก็คือว่ายังสาวนวลอันห้องสุดท้ายพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ได้เสียค่ารูปใบประกาศเนาะ สาวนวลก็เลยมาขอพ่อกับแม่ แต่ว่าเพิ่นก็คือว่าแหละ ติเพิ่นแต่กี้ก็ติบ่ได้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง คือสมัยนี้ยังไคอยู่ ยังมีหัวคิดว่าซอกหาเงินหาคำได้เนาะ แต่สมัยแต่กี้พ่อกับแม่สาวนวลบ่ได้เคยหาเงินหาคำเลย พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็เลี้ยงแต่ลูกหั้นล่ะเนาะ ลูกน้องก็ยังน้อยหั้นนะ พ่อแม่พี่น้อง น้องสาวหล้าเนาะก็ยังน้อย เพิ่นก็ยากลูกยากหยัง ส่วนพ่อก็ไปหากินหาอยู่ ก็บ่ได้อยู่ดอก พ่อแม่พี่น้อง สาวนวลจำได้เนาะ หลายปีผ่านมาแล้ว เพิ่นก็ไปหากินหาอยู่ แต่ละมื้อก็มาเลี้ยงลูก 12 คนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง จากผู้ใหญ่รุ่นสาวนวลอยู่นะ ผู้ใหญ่ก็เพิ่นก็ไปแล้วจักสามคนเนาะ ลูก 12 คนจากไปแล้วสามคน เพราะว่าเพิ่นไปสร้างครอบสร้างครัวไปก่อนแล้วเนาะ ยังแต่รุ่นน้องหลายๆ ลงมานี่ยังบ่มีครอบมีครัวเนาะ พ่อแม่พี่น้อง หลังจากหั้นก็สาวนวลก็เป็นคนสุดท้ายเนาะ ในห้องเนาะ กายหั้นหมู่ที่ในกลุ่มโรงเรียนน่ะ ครูเก็บไปเบิดแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เรื่องเงินเนาะ ครูเลยมาถามสาวนวลว่า ขอเก็บเงินค่ารูปถ่ายรูปเนาะ สาวนวลก็มาถามแม่ พ่อแม่ก็บ่ตอบว่าบ่มีเงินเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ปะไว้หั้นก่อนว่าซั่นเนาะ บัดแล้วจั่งเอา แม่เลยว่าซั่น บัดนี้แหละสาวนวลแหละอายหมู่อายครูแหละ พ่อแม่พี่น้อง อายหมู่อายครู อายครูเนาะ ครูเพิ่นก็ถามเรื่อยแล้ว แต่ว่าสาวนวลก็ยังบ่มีให้เนาะ หลังจากนั้นเนาะ สาวนวลก็เลยตัดสินใจนอนก็บ่หลับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนั้นเนาะ ตัดสินใจนะไห้เบิดคืน เบิดคืนบ่ได้นอนเลย พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าสิ่งที่สาวนวลมักคือการเรียนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ทีแรกว่าพ่อแม่มีเงินมีคำซุกยู้สาวนวล และสาวนวลก็สิเรียนจบ อยากเป็นแพทย์เนาะ ในใจสาวนวลอยากเป็นแพทย์นี่แหละ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าพ่อแม่เฒ่าหรือว่าล้มป่วย หรือว่าญาติพี่น้องก็สิได้มารักษาเพิ่นเนาะ ในใจคิดหวังไว้แบบนั้นเนาะ แต่ว่าแล้วก็กลายเป็นที่บ่สำเร็จเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยสาวนวลตัดสินใจคืนนั้น ก็เลยยกเลิก พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยออกจากโรงเรียน ป.5 บ่ได้ขึ้น ม.เลย พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็หลังจากนั้นก็สาวนวลก็ตัดสินใจไปหาเงิน พ่อแม่พี่น้อง ไปหาเงิน สมัยนั้นมันก็มีนายหน้าเนาะ พ่อแม่พี่น้อง นายหน้าเพิ่นสิเอาไป เอาสาวนวลไปแล้วก็บ่ได้เอาจ้างค่าหยังเนาะ แต่ว่าเพิ่นไปเอาอยู่ในที่เฒ่าแก่ที่บ่อนสาวนวลทำงานเนาะ หลังจากนั้นเนาะ สาวนวลก็เฮ็ดงานมาก็หลายเดือน พ่อแม่พี่น้องเนาะ ตัดสินใจไปหาเงินอยู่กรุงเทพฯ อายุประมาณอยู่ อย่างไรก็ 12 ปีหรือ 13 ปีเนาะ สาวนวลไปประเทศไทยเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝั่งไทย ก็ไปทำงานบ้าน พ่อแม่พี่น้อง ทำงานบ้านก็ตื่นแต่ตี 3 ตี 4 เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ กะเวลาเฮาก็กะได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง บางทีหั้นก็ไปทำงานต่อ ก็ลำบากพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลกับประสบการณ์นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ จนมาฮอดปัจจุบันนี่ก็สิคือหลายปี เพราะว่าสาวนวลไปทำงานนี่ประมาณ 12 13 ปี ปัจจุบันนี่ก็สาวนวลก็ 28 ปี 29 คาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็หลายปีพอสมควรพ่อแม่พี่น้อง ก็คือสาวนวลเนาะ อ่านได้เขียนออกมื้อนี้ก็คือว่าบ่ได้เขียนสูงปานใดดอกพ่อแม่พี่น้อง ก็ ป.5 สิเป็นภาษาไทยแหน่ ภาษาลาว อังกฤษสาวนวลก็บ่ค่อยเป็นปานใดเนาะ เพราะว่าสาวนวลบ่ได้เรียนพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือว่าเป็นสายบุญให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ก็คือว่าสาวนวลมักสิ่งนี้พ่อแม่พี่น้อง ก็เห็นคนทุกข์คนยากขาดเขิน ก็คือคิดถึงอดีตที่สาวนวลผ่านมาแล้วเนาะ ก็เลยอยากไปเฮ็ดสายบุญพ่อแม่พี่น้อง มักเนาะ มักในสิ่งนี้ ก็เลยตัดสินใจว่าเดินเส้นทางนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เวียกงานการก็บ่อึดหรอก ถ้าว่าอยากจะเฮ็ดอยากจะทำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือว่าสิ่งนี้ก็คือว่าสาวนวลมักแฮงอีหลีพ่อแม่พี่น้อง ก็คือว่าตัดสินใจว่าเป็นสายบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าสาวนวลนี่ก็บ่ได้ฮั่งได้มีดอกเนาะ แต่คือว่าทุกข์ยากคือกันพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าผ่านพ้นมาแล้วเนาะ ตอนนี้ก็พออยู่พอกิน แต่ว่าขาดเขินก็ขาดเขินที่สิ่งเฮาที่ว่าเงินเฮาบ่พอแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ยังไคว่าเฮาพอมีอยู่มีกินหั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง สาวนวลฝากคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากคลิปนี้ไว้เตือนผู้ที่ทุกข์ยากที่ขาดเขินเนาะ ให้มีกำลังใจสู้เนาะพ่อแม่พี่น้อง อย่าท้ออย่าถอย แม้แต่ว่าวันนี้เฮาบ่มี วันหน้าเฮาก็ต้องมี ถ้าว่ามีลมหายใจสู้ต่อเนาะ อีกอย่างเฮาก็หูดี ตาดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มือตีนเฮาดี บ่กุดบ่ขาด บ่เปี้ยบ่ล่อยเนาะ ก็เฮ็ดได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทำมาหากินได้เนาะ พ่อแม่เฮาเอามือเอาตีนให้ครบแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็ฮู้จักทำมาหากิน สิ่งใดที่มันได้ก็เฮ็ดไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อีกอย่างก็ผู้ที่เพิ่นตาบอดเนาะพ่อแม่พี่น้อง พิการเนาะ ตาบอด แขนขาด เป็นเปี้ยเป็นล่อย เพิ่นยังบ่ท้อบ่แท้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นยังสู้ต่อ หาเงินหาคำมาเลี้ยงครอบครัวได้เนาะ ภาษาหยังเฮาหูดีตาดี มือแข้งขาดี มีพร้อมเนาะ พ่อแม่เฮามอบสิทธิ์ให้มาสมบูรณ์แบบแล้ว แนวใดมันสิได้สิมีกับครอบครัว เฮาก็ต้องหาต้องซอก ถ้าว่าซอกแล้วยังบ่ได้ บ่ขึ้นบ่ดีขึ้นไปก็ ก็อย่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าสิ่งเฮาก็ได้ทำตามใจเฮามัก หรือว่าตามใจที่ว่าเฮาชอบแล้วเนาะ ก็เฮ็ดไปแล้วก็บ่มีดีขึ้นก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เฮาก็ตั้งใจว่าทำมันแล้ว เฮ็ดลงไปแล้วเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆ ท่านที่ยังประสบการณ์ทุกข์ยากหรือว่าเดือดร้อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง อย่าท้ออย่าแท้เนาะ เพราะว่าเฮายังมีลมหายใจ แล้วก็มีหูมีตาสมบูรณ์แบบเนาะ ก็มื้อนี้ก็สาวนวลก็บ่ได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้อง ก็อยู่เฮือนคือเก่าเนาะ อยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวนวลเนาะ พอได้มีกำลังใจสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี